สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาวาดเป็นรูปอัศวินนะครับ มีน้องคนหนึ่ง ขอมาให้วาดอัศวินให้ ก็ไม่รู้จะเป็นอัศวินยังไงนะครับ เราก็จะวาดในแบบที่ ตัวน่ารักน่ารักนะครับ เพราะว่าเราไม่ไปสู้รบกับใครแล้วนะครับ เรา เอา ให้เป็น ตัวน่ารักน่ารักดีกว่า อันนี้เป็นหัวนะครับ เราจะแบ่งครึ่งตรงนี้ด้วย เพื่อ ที่จะวาดในส่วนที่ ปิดตานะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้หมุนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เจาะช่องเอาไว้มองนะครับ คราวนี้เราจะวาดส่วนตัวนะครับ ตัวเราก็จะวาดเป็นสี่เหลี่ยม วาดเป็นสี่เหลี่ยมไปก่อนนะครับ แล้วก็ เกาะส่วนที่เป็น เหมือนกระโปรงนะครับ แล้วก็ขา คราวนี้เราก็จะมาวาดในส่วนที่เป็น เท้านะครับ เท้าอัศวิน อืม เท้าข้างนี้หันมาข้างหน้านิดนึงดีกว่า เท้าข้างนี้ก็จะหันไปด้านข้าง อัศวินของเราจะถือโล่นะครับ เอาเป็นโล่ใหญ่ๆเลย ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นลวดลาย เป็นตาประจำตระกูลตากองทัพนะครับ แต่ว่า ไม่รู้จะวาดเป็นอะไรนะครับ ก็ คิดไม่ออกจริงๆ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของหน้าอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ ทำให้เป็นเหมือน เหมือนตัวคนนะครับ มีหน้าอกแล้วก็มีเป็น ซิกแพค ส่วนตรงนี้ก็จะทำเป็น แบ่งเป็น ซีซีนะครับ เพื่อเอาไว้เวลา ขยับตัวจะได้ ขยับง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็มันก็จะแยกออกจากกันให้ อ้าวมาแขนอีกข้างนึง เราก็จะขีดเป็นเส้นออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าแขนจะอยู่ตรงไหน มือจะอยู่ตรงไหน มือทำอะไร มือถือทวนนะครับ ทวนของอัศวินเป็นอาวุธที่ใช้สำหรับ แทงนะครับ วิ่งชนแล้วก็แทง ใครโดน คงตายแน่เลย เพราะมันทะลุไปแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ เรา ร่างภาพอัศวินแล้ว ตรงนี้เอาเป็นตารูปพระอาทิตย์แล้วกัน อ่า อันนี้ เราร่างภาพเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ อ่า คราวนี้เปลี่ยน คราวนี้เราจะลงหมึกกันแล้วนะครับ ลงหมึก ลงหมึก เราจะลงที่ โล่ก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่ามันอยู่หน้าสุด โอ้ เล็กไปนะครับ เดี๋ยวขอทำเป็นปากกาใหญ่ขึ้น หัวปากกาตัวนี้ดีตรงที่มันสามารถปรับเส้นเล็กใหญ่ได้ตามแรงกดของเรานะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ ตั้งกล้องถ่ายคลิปนะครับ ก็เลย ขอวาดบนแท็บเล็ตให้ดูก่อนนะครับ แต่น้องๆก็เอาวิธี การวาดตรงนี้ไปใช้ วาดกับกระดาษดินสอธรรมดาก็ได้นะครับ เราไม่ต้องยึดติดกับอุปกรณ์นะครับ การวาดรูป เจาะตรงตาตรงนี้ให้เป็นสีดำไปเลยนะครับ จะได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมาเว้นช่อง ต่อมาก็วาดลำตัว มีโค้งงอบ้างตาม รายละเอียดด้วยนะครับ จะได้ทำให้ภาพดูไม่แข็งเกินไป อันนี้ก็อาจจะไม่ทับรอยเดิมนะครับ เพราะว่า เส้นเราใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็วาดขา วาดขานะครับ แล้วก็เท้า ต่อไปก็แขนนะครับ ต้นแขน แล้วก็แขน คราวนี้เราจะวาดทวนก่อนนะครับ เพราะว่าทวนมัน ยาวลงมาทับมือ ทวนเราอาจจะเบี้ยวบ้างนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะครับ แต่จริงๆแล้วฝึก การฝึกวาดรูปถ้าจะฝึก ถ้าจะวาดรูปให้เก่งนะครับ ต้องฝึก ในการขีดเส้นด้วยนะครับ ฝึกขีดเส้นตรง เส้นโค้ง ฝึกเขียนวงกลมวงรีนะครับ มันจะทำให้เราสามารถ ขีดเส้นได้ ตามที่ใจเราต้องการนะครับ แล้วการวาดรูปของเราก็จะสวยขึ้น ให้ทวนมีปลายทวนมีลวดลาย ด้วยก็ได้นะครับ เวลาวาด ต่อมาเราจะทำให้หัวปากกาเราเล็กลงนะครับ เพื่อที่จะ วาดส่วนที่เป็นรายละเอียด ข้างใน ลวดลายที่เป็นพระอาทิตย์นะครับ ไม่รู้ตระกูลอะไรเนาะ ลวดลายเป็นพระอาทิตย์ คือถ้าเป็นลายอื่นก็ วาดยากครับ เอาอันนี้ครับง่ายดี ถ้าชอบลายอื่นก็อาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นพระอาทิตย์แล้วข้างในเป็น พระจันทร์ด้วย ข้างๆก็เป็นดวงดาว อ่า คราวนี้เราก็ลบเส้นดินสอออกนะครับ รูปอัศวินของเราก็ เสร็จแล้วนะครับ ดูแล้วก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าวาดไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ น้องๆดูแล้วลองหัดวาดตามได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ